ระดับน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ ถึงเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นเบาหวาน วันนี้เนี่ยอาจารย์มาตอบให้นะ เวลาที่เราเนี่ยจะไปเช็คเบาหวานนะคะ ก็จะมีการเจาะตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ ก็คือระดับน้ำตาลทั่วไปและระดับน้ำตาลสะสมนะคะ เอาอันแรกก่อนนะ ระดับน้ำตาลทั่วไปหรือว่า blood sugar นะคะ BS นะ blood sugar นะคะ อันนี้เนี่ยต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไปเจาะ ถ้าหากว่าของใครที่น้อยกว่า 100 แสดงว่าปกตินะคะ อยู่ในพื้นที่สีเขียว 100 ถึง 126 เรียกว่าอยู่ในพื้นที่สีเหลืองนะ หรือว่าเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน มากกว่า 126 เนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นเบาหวานนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือระดับน้ำตาลสะสม หรือว่าฮีโมโกลบิน A1C นะคะ เป็นค่าเฉลี่ยของระดับน้ำตาลในเลือด 3 เดือนก่อนที่เราจะไปเจาะในครั้งนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องงดน้ำงดอาหารนะ เพราะว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ ของใครน้อยกว่า 6 ปกติ มากกว่า 6 ถึง 6.5 พื้นที่สีเหลือง มากกว่า 6.5 เป็นเบาหวาน